ผู้ป่วยชื่ออะไร
นางสนับเกสร
พูดดังๆนางถนัดเกสร
นางสนับเกสร สนับ
สนัดเกสรอายุเท่าไหร่
ครับ 74ครับ
74 ปี
ครับ
เป็นอะไรคะ
เป็นเส้นเลือดสมองตีบ
เส้นเลือดสมองตีบใช่ไหม
แขนขาอ่อนแรง
แขนขาอ่อนแรงเป็นตั้งแต่เดือนไหนปีไหน
ครับ เป็นตั้งปี62นะครับก่อน
ปี 62
ครับเข้าพรรษาได้วันหนึ่ง
ปี62ก่อนเข้าพรรษาวันหนึ่ง
ครับ
เส้นเลือดสมองตีบหรือแตก
ตีบ
ตีบข้างไหน อ่อนแรงข้างซ้ายใช่ไหม
ครับไปที่มันเป็น
น่าจะตีบข้างขวา
ครับ
เนาะแล้วตอนนี้เดินไม่ได้
ไม่ได้
ขยับตัวได้ไหมก่อนมาเนี่ย
ขยับ
เวลาอยู่บนเตียงนี่เขาขยับได้ไหมก่อนมาไม่ได้เลยใช่ไหมจะนอนนิ่งอย่างนี้เลยใช่ไหม
นอนครับก็มีแค่ไหนลุกดิ้งได้
ใช่ ดุกดิกได้ใช่ไหม
ได้ครับ
ขยับตูดขยับก้นไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ค่อยได้
มือขวายกได้อยู่
มือขวาได้ครับมือซ้ายไม่ได้
ไม่ได้เท้าซ้ายก็ไม่ได้
ไม่ได้ต้องขาสั้นของข้าง
ขาสั้นยาวไม่เท่ากันนะพวกนี้มาจับเห็นไหมเนี่ยถ่ายขาสั้นยาวไม่เท่ากันนะ
แขนไหล่ก็หลุด
หัวไหล่ซ้ายหลุดนะสะโพกซ้ายขาสะโพกซ้ายก็หลุดนะ นี่นะก็ดูผิวนะผิวดำนะ
ครับ
เนี่ยตามหลักพลังงานลบมันเกาะดูนะที่ดำๆไว้เนี่ยนะเดี๋ยวพอลีมันออกไปเนี่ยมันจะขาวขึ้น แล้วกลัวไหมล่ะ ถ้าเจอกับตัวเองกลัวไหมล่ะคืออะไร รู้ไว้นะคะ คราวนี้เนี่ย หัวใจเนี่ยมันซีกนี้นะ แต่ก่อนมีโรคประจำตัวอะไร
ไม่มี
มีความดันไงตอนจะบอก
อ๋อก็ความดันนะใช่
ความดันสูงใช่ไหม
ความดันสูง
วันนี้ให้นึกถึง อาจารย์นะแล้วกำลังของ พระเจ้าจักรพรรดิก็คือพระพุทธเจ้าปางจักรพรรดิ จะบุญกำลังจะมาระนาบอาจารย์นะคะ ให้ยาย alert ลูกๆทุกคน alert ให้เชื่อนะหน้าตรงนี้แกเริ่มใสขึ้นแล้ว ช่วงนี้จะสว่างขึ้นแล้วดูดิ ถูกไหม
ครับ
ถูกไหมพูดดังๆช่วงนี้นะจากนี้ขึ้นไปนะ
ครับ
สว่างขึ้นแล้ว ให้เชื่อนะจะมานอนอยู่นี่เราก็เบาแล้วปกติเรานอนอย่างนี้มันจะเจ็บใช่ไหม ตอนนี้เจ็บไหม ไม่เจ็บนะ คราวนี้ ไหล่หลุดสะโพกนี้หลุดโอ้โห นะอายุเท่าไหร่นะเมื่อกี้บอกอีกทีนึงสิ
74
อารมณ์ดีให้เชื่อ ตอนนี้ให้เพ่งอย่าอารมณ์เครียดก็ไม่ได้นะ อารมณ์สนุกอารมณ์เชื่อมั่น แบบบางครั้งเราเครียดนั่นคืออารมณ์ลบ แต่ตอนนี้เราเชื่อแล้วก็ดีใจปลื้มปิตินะ เราจะดีขึ้น นะคะให้เชื่อโดยไม่มีข้อสงสัยถ้าดีขึ้นปุ๊บไม่ต้องมาดูหรอกมันปุ๊บแล้วก็โอเคใช่ก็พูดเลยนะเรามีเวลาตั้ง5 วันวันนี้เรามาเข้าคอร์สอบรมสุขภาพองค์รวมนะคะ ให้เชื่ออาจารย์ เราจะเริ่ม หายใจโล่งไหมหายใจขึ้นเข้าลึกๆรู้สึกว่าตัวมีกำลังวังชาขึ้นบ้างไหม นะ จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ลองขยับตัวติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กจะได้แดงกว่าเดิมไหม ถ้าตัวไหนดีให้พูดเลย เอาแรงๆ เพราะว่าไหลหลุดนี้หลุด เอาอีก ลงมาอย่างนี้ ให้เชื่อไม่เจ็บเชื่ออาจจะมีนิดหน่อยเข้าใจไหมพอทนได้ก็ทนเข้าใจนะ เอามีบุญแล้วแหละยายเอ้ย มาได้ขนาดนี้
อืม
แค่นี้ง่ายๆ
อืม
ปกติก็เจ็บใช่ไหม ลืมเจ็บไปเลยไม่เจ็บทนได้ทนนิดหน่อยดีร้องกากแล้ว
อืม
เชื่ออย่างเดียวนะยายนะมีบุญนะเนี่ย โอ้ยบางคนลูกไม่พามานะ ปล่อยให้แม่เนี่ยบุญนะเธอเนี่ยบุญต่ออีกเพราะว่าทำกับแม่เนี่ย
จ้ะ
ไปที่ฐานเลยนะ
จ้ะ
ทุกอย่างจะแต่ต้องคิดดีจะมีสิ่งที่ดีเข้ามา อ้าวลองจับขอบดูซิว่าถ้ามันเริ่มเข้าแล้วจะได้พวกนี้จับดู แล้วเราจะดูให้ดีกว่านี้ อ้าวขยับเข้า ลงหัวใจให้ดี แม่เด็กมาดูนะเพื่อความเชื่อมั่นทีนี้ก็ฟังเอานะคุณลูกเอาเด็ก กระดูกมันหลุดใช่ไหมเบ
ครับ
ใช่ไหมนี่มัน
มันหลุด
หลุดมันลงหรือยังอาจารย์ว่ามันลงแล้วนะ ไม่ว่าจะปลูกแบบนี้นี่มันยุบลงแล้วนะ กระดูกมันเข้าแล้วตอนนี้มันเริ่มเข้าแล้วเข้าใจไหม
จ้ะ
ก็ตีมันปูดน้อยกว่าเดิมนะ จับดู เห็นด้วยตาก็รู้อยู่นี่นี่มันลงเหมือนสะโพกปกติแล้วเนี่ยกระดูกมันเข้าแล้ว เพราะเราไม่ได้ดูตั้งแต่ต้น
เราไม่ได้ดูแต่ต้น
จริงไหม เนี่ยสะโพกยายแกเนี่ยปกติเนี่ยสะโพกคนมันก็อย่างนี้แหละ อันนี้จะเห็นตลอดไม่ใช่เหรอ
เป็นตลอด
แล้วที่เป็นยังไงกระดูกอันนี้เข้าหรือยังตามหลักของเธอจับดูเข้าหรือยัง
เข้าส่วนหนึ่งแล้ว
มันเข้าส่วนหนึ่งแล้วยังเหลืออยู่ ลองทำให้เข้า จับดูสิคนไหนว่ากระดูกเข้าก็รู้ดิ ถูกไหม เห็นไหมลงแล้วเห็นไหมกระดูกเข้าแล้ว จับแขนยายขึ้นมาดูอันนี้เริ่มเข้าแล้ว เราดูซิไหลเข้าหรือยัง หาดูซิเดี๋ยวให้ลูกเขาจับ
ไหลก็เข้าอยู่นะคะ
แล้วเข้าแล้วคราวนี้มาจับดูนะ
นวัน
มาจับดู
จับไหนพนวันเขา
จับดู
เออเข้าแล้วเนี่ย
ใช่ไหม
เดี๋ยวหายแล้วเนี่ยเดี๋ยวหายแล้วเดินได้แล้วแม่
ไหลเข้าแล้วใช่ไหมคะ
ไหลเข้าแล้วไหลเข้าแล้ว
ยกเออนี่
เออเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
ยก ปั๊บปั๊บเลยนะ
เออเข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้ากันแล้วเดี๋ยวเราจะให้นั่งลุกขึ้นนั่งนะ
คุณยายเอามือ เอามือจับไหล่ข้างนู้นสิ
แล้วคราวนี้สะโพกเป็นยังไงคะ สะโพกที่ปูด
โอ้ไม่เจ็บแล้วมั้งเข้าแล้วแม่เข้าแล้วโอ้ไม่เจ็บแล้วนะเข้าแล้วเข้าแล้ว
กระดูกเข้าแล้วนะ อันนี้พยุงเขาลุกขึ้นนั่งสิ
ถ้าจับมันจะเจ็บนะ
นั่งสิต้องพยุงฝั่งนั้นดิ
เอาลุกขึ้นลุกขึ้น
นั่ง
เออนั่ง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 เออ
พี่ดันตัวข้างหลังไหมดันตรงนี้ไว้จับตรงนี้จับดีๆนะประคองดีๆนะ
จ้ะจ้ะ
ให้ดูนะไหล่นะ เห็นไหมคะไหล่ซ้ายกับไหล่ขวาเห็นไหมคะ
อ่า ตรงกันแล้วเนี่ย
ตรงไหม
นี่แหละคือกระดูกมันเข้าที่แล้ว
ตรงละตรงละ เออตรงละตรงละตรงละเข้า
เอาตรงไหมปะ
แล้วปกตินั่งอย่างนี้เนี่ยถ้ากระดูกสะโพกมันหลุดอย่างนี้มัน
แล้ว เข้าแล้วเนี่ย ตรงแล้ว
ใช่
นั่งอย่างนี้ไม่ได้ก็จะเจ็บมาก
อ่า
เออใช่
เข้าแล้ว
ถูกไหม
จ้ะ
ที่บ้านเนี่ย
จ้ะ ตรงแล้ว
ปกติคุณแม่
เดิมมันเจ็บ
เจ็บไหม
เดิมมันหนังนี่มันจะเจ็บไง
อันนี้ไม่เจ็บแล้วใช่ไหม
เจ็บอยู่แต่เบาลงนะ
อันนี้เจ็บไหมนั่งตรงนี้เจ็บไหม
ไม่เป็น
เอา
น่า
เบาเออเบาแล้วเบาแล้ว
เบาแล้วแค่นั้นถือว่าโอเคแล้ว
แต่ก่อนนั่งเจ็บไหม
อ่า
ตอนนี้ไม่เจ็บแล้วนะแค่นั้นอาจจะมีนิดนึงก็ได้
แล้ว อันนี้เบาแล้วใช่ไหมปะยะไม่เจ็บใช่ไหมน่า
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ว้ายจะหาย
นี่เนี่ยไหลตรงแล้วกระ
ไหลตรงแล้วเนี่ย
ดูกนี้เข้าแล้วนะถ้าไม่งั้นมันจะนั่น
เข้าแล้ว
มันตรงกันเหรอป้า
แล้วปกตินี่เขาจะนั่งอย่างนี้เนี่ยยากถูกไหมเพราะว่ากระดูกถ้ากระดูกตัวนี้มันหลุดถูกไหมผา
ใช่ ลองดูตรงนี้ก็จับมัน
ใช่ค่ะ
ถ้ากระดูกสะโพกมันหลุดแล้วมันขึ้นมาแบบเนี้ย แม่ปกติเอาแม่นั่งอย่างนี้ไหมที่บ้าน
เขานั่งแต่เขาก็ปวดจะนั่งได้ก็ปวดอันนี้เขาไม่ปวด
แล้วก็จะไม่ได้นั่งนาน
จ้ะ
นั่งไม่ได้นานลูกก็จะแทบจะไม่ให้นั่งเลย
จ้ะ
แล้วกินข้าวยังไงเอ็นอย่างนี้ใช่ไหมแต่ประคองเอ็นใช่ไหม
จ้ะ
เอาเตียงที่บ้านเป็นเตียงเลยเตียงพยาบาลไหม
เป็นพยาบาล
แบบหมุนใช่ไหม
ขึ้น
เวลาแม่กินข้าวเขาก็หมุนขึ้นมาได้แค่นี้ให้นั่งอย่างนี้กินแกนั่งไม่ได้
จ้ะ
ถูกไหม
จ้ะ
เพราะว่ากระดูกตรงนี้มันหลุดแล้วมันปูดออกมา
จ้ะ
แต่ตอนนี้แกนั่งได้นานเพราะกระดูกมันเข้าแล้ว
เข้าแล้วเนี่ยเสมอกันแล้วเนี่ย
ถูกไหม
มอง
ไม่ปวดแล้วมั้งแม่ไม่ปวดแล้วไหม
ยืนมองตรงนี้มัน
อัศจรรย์ไหมล่ะ
เนี่ย
ไม่
ยืนมองตรงนี้มันจะเข้ากันอ่ะ
อืม
ใช่ใช่
ปวดนี่อีกไหมแม่
บ่าไหล่ไงบ่าไหล่มันจะตรงกันเหมือนพวกเราอะนะพูดง่าย
ทุกทีแกจะนั่งจะปวดตรงนี้
พวกเรามันจะตรงกันอ่ะ น่าน่าน่าหมุนนั่นนั่นนั่น
เห็นไหม
ลองดูสิ
เก่งมาก
ลองให้ขยับ
ยกขาเองเลย
แค่นี้ก่อนก็ยังดี
แขนเอาแขนเอาข้างนี้
ดีใจนะดีใจอยากร้องให้ออกมาเลยนะ อยากร้องให้ดีใจให้ออกมาเลยนะ อาจารย์จะเพื่อนกันลงอีก ครั้งแรกใช่ไหม ครั้งแรกใช่ไหม
เก่งไหมเนี่ย
ลองติดขานี่หน่อย
ตีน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 
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกำลังเพิ่งกำลังจะซ่อมให้ ดีใจไหมยาย
ดีใจไหม
ดีใจ
พูดดังๆดีใจไหม
ดีใจ
ปกติจะกระติกกระติกนี่ไม่ได้เลยใช่ไหมแขนซ้ายเนี่ย
จ้ะ
เป็นครั้งแรกเลย
เอาอีกทีอีกทีอีกที
เก่งนะ
เก่งเก่งเก่งอีกทีอีกที
โอ้สุดยอดเลย
ยอดเลย
ไหล่เข้าที่สะโพกที่หลุดเข้าที่นะ แล้วก็ ตอนนี้การอักเสบปลายประสาทอักเสบที่ ไม่มียาในมนุษย์รักษา ตอนนี้คลื่นกำลังเข้าไปอยู่ที่จิตพวกเรา เราเข้าไป ลดการอักเสบที่ปลายประสาทอักเสบ นะ ฉะนั้นเราต้องเห็นคุณและค่า สิ่งดีงามจะได้เข้า
อีกที
โอเคเยี่ยมไหมยาย
เยี่ยมไหม
เยี่ยมมาชีชวนพี่โป้งฝั่งมาให้ดูหน่อย
อีโป้อีโป้อีโป้
ยกนี้ยกนี้
ยกโป้
โอ้
โอ้ยยังยกไปได้
ไม่เอาฝั่ง
ข้างนี้ยกแม่ยก
ข้างนี้ยกนี้
เยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม
หัวเราะจิ นี่ ชูนิ้วโป้งเลย
โป้โป้
โอ้โห
เยี่ยมเลย
นี่นะคะ
ยกสูง
นี่นะคะจากเดิมมานะคะขยับไม่ได้เลยนะคะ ค่ะวันนี้วันที่2ยศนายกเลยค่ะ
มันขัดตรงนั้นมันขัดตรงนั้น
ไม่เป็นไรค่ะยกอีกทีนึง เนี่ยเก่งมากเลย กระดิกปลายนิ้ว
กระดิกปลายนิ้วเอา อยู่ตรงนี้ยาย
นิ้วแม่
กระดิกดิกดิกเลยเอาเลย
ยกนิดเดียว
ค่ะ
คราวนี้มันติดตรงไหนบอกเขาเขาจะซ่อมให้
น่ะติดตรงนี้
ยกอีกยกให้สูงเลยค่ะวันนี้มาบำบัดฟื้นฟูวันที่3นะคะ จากอาการ แขนขาข้างซ้ายไม่มีแรงนะคะ วันนี้ก็ขยับมากขึ้น ในขา ขา ยกข้างซ้ายค่ะ นะค่อยๆขยับค่ะ ข้างซ้ายนะคะ คุณลูกเห็นความเปลี่ยนแปลงไหมคะ ได้ไหม จากที่เดิมข้างซ้ายขยับไม่ได้เลย ก็นี่ก็ทั้งแขนและขานะคะมารักษาในวันที่3ถูกต้องไหม ขยับได้ ไหนขยับตัวเองให้ดูหน่อยสิ ขยับสิขยับสิขยับสิ เนี่ยเห็นไหมเก่งขึ้นต่างเยอะนะ
เป็นไงยายวันนี้มาเจออาจารย์วันที่เท่าไหร่วันที่4แล้วเนาะ
จ้ะ
จะเป็นไงบ้างครับมีความสุขไหมครับ
มีจ้ะ
มีจ้ะ อ่ะคุณลูกเป็นไงบ้างครับผมแล้ว4 วันแล้วครับผม ที่ท่านอาจารย์บำบัดให้คุณแม่ครับผม
ก็ดีขึ้นนะครับ
ครับผม
ครับอาการก็ดีขึ้น
ครับ
แขนมันก็ยกขึ้นได้
ครับผม
ก็แต่มันก็ยังมีมากครับ
ครับเรี่ยวแรงมีเนาะแขนยกขึ้นนะครับเพราะคุณยายมาจากการเรียกว่าเส้นเลือดสมองตีบเนาะ นะครับที่มีปัญหาเนาะ ครับผมก็ผมมีโอกาสได้คุยวันแรกเนาะ นะครับมากันทั้งครอบครัวเลยนะครับคุณยายมีลูกทั้งหมด13คนจำได้13คนนะครับคือตอนนี้คืออาการต่างๆคือดีขึ้นนะพี่เนาะแขนนี่มีแรงยังไงบ้างครับพี่เล่าให้ฟังหน่อย
มีแรงยกขึ้นเนี่ยครับ
ครับผม
ยกแล้วลูก
ครับผมเต็มที่
คือสามารถขยับและยก ขึ้นได้นะครับผมนะ ครับผมขาก็มีแรงขึ้นใช่ไหมพี่
มันก็มีแรงขึ้นเนี่ย
ครับผมอาจารย์มีอาการปวดไหม
การปวดยังก็ยังมีครับ
มีนิดนึงนะครับยังมีนิดนึงอยู่นะครับแต่พอมาอยู่นี่คืออย่างจำได้วันแรกเนาะบอกว่าปกติอยู่บ้านจะปวดใช่ไหมมาอยู่ที่นี่จะโล่งเนาะ นะครับและอาจารย์บำบัดให้เป็นไงบ้างยาย
ดีหรือ ดีไม่ดีไหม
ดีไหม ดี ครับผม
แผลที่
แผลที่ช้ำบริเวณสะโพกเหรอ
สะโพกอ่ะ
ครับผม
เป็นแผลไปแล้วก็เป็นบวมใช่ไหม เป็นรอยช้ำมาเป็นเดือน2 เดือน3 เดือนใช่ไหม
ครับ
แล้วมีไหมเดี๋ยวนี้ แผลหายตอนที่เปิดเป็นเพื่อดูอะมีไหมแผล
ก็เริ่มหายแล้วครับเริ่มจาง
แผลมีอาการจางลง
หายไปแล้วนะ
ครับผม
ความช้ำความอะไรเพราะว่ากระดูกมันไป
แต่มาแล้ว happy นะพี่นะ
ครับ happy
อยู่พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
ครับครึ่งวันครับ
อีกครึ่งวันเนาะ
พูดถึงกระดูกแขนที่เข้านะกระดูกสะโพกที่เข้าที่แล้วก็มีแรง จากที่ขยับแขนขาข้างซ้ายไม่ได้เลยปีกว่า ใครติ้งไม่ได้เลยนะติ้งได้ตั้งแต่วันแรกจนถึงเดี๋ยวนี้สาเหตุที่อาจารย์ยังไม่ให้เดินเพราะอะไรเพราะว่ากระดูกสะโพกข้างซ้ายที่มันหลุด มันมีแผลกดทับจากกระดูกที่มัน พุออกมาจากสะโพกอ่ะมันทำให้เขียวมาเป็นเดือน2 เดือนใช่ไหมช้ำ แล้วก็มันมีน้ำเหลืองอ่ะมันพองอ่ะอาจารย์ก็สมานแผลให้แผลจางแล้วนะ แผลจางแล้วยายก็ซัดเซ็ตแล้ว แล้วก็เราได้ต้องขยับแขนซ้ายเต็มที่สิ
ยก ขยับแขนนะครับ
แขนขวา สิ เอาแขนขวาจับแขนซ้ายขึ้นสิเพราะตอนนี้ก็เข้ากันแล้วเนี่ย สบายมาก สบายมากนะ วันนี้เปิดขาสิ เปิดข้างบนปิด
โป๊ไหมโป๊ไหมไม่โป๊
ขยับขาขวาสิ
ยอมใจ
เอากันนี้เอาจับดีๆกันนี้เอาขาซ้ายที่ติงสิ
จะยอมขยับ
นิดหน่อย
เอาอีกเต็มที่เอาติดเต็มที่
ยกขาขึ้นดูแม่
เพราะว่าสะโพกหลุดนะคะล้มแล้วสะโพกหลุดออกจากเบ้านะ แล้วก็กระดูกมีเป็นทิ่มออกมาทำให้นั่งอย่างนี้ไม่ได้เลยแต่นั่งได้อยู่แต่จะเจ็บแต่นั่งได้ไม่นานเพราะกระดูกมันทิ่ม ทำให้เกิดแผลกดทับนะคะช้ำตลอด
อยากกินข้าวยัง
กินแล้ว
กินแล้วเหรอกินข้าวกับอะไร
ปลา
กับปลายัง
ปลาเกลือ
ปลาเค็ม ได้เจอกันบ่อยๆได้เจอกันบ่อยๆเนี่ยลูกน่ารักเนี่ยลูกมาเฝ้าเห็นไหมโอ้อบอุ่นจะตาย นี่บ้านนี้เขาก็มากันเห็นไหมมากันเต็มเลย อันนี้นางสาวไทยก็กินข้าวอยู่นะ นางสาวไทยกินข้าวเนี่ย กินลาบกินลาบ
กินลาบหมูค่ะ
ลาบหมู
แซ่บหลาย
เดี๋ยวก็ดีนะยายเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ขึ้นแหละนิดนึงต้องใช้เวลาหน่อย นะครับผมเนาะคุณยายเนี่ยมา4วันแล้วนะครับ
ครับ
จากอาการนะครับที่มีปัญหาคือเส้นเลือดสมองตีบเนาะ
ครับ
นะครับก็คืออยู่โรงพยาบาลมาเป็นปีกว่ามาอยู่ที่บ้านใช่ไหมครับ
มาอยู่ที่บ้าน
แขนซ้ายเนี่ย ไม่สามารถขยับได้เนาะ
ครับ
นะครับผมก็มาเจอท่านอาจารย์นะครับ4วันก็ฝั่งซ้ายที่สามารถขยับได้นะครับผมและการปวดต่างๆไม่เป็นปกติอยู่ที่บ้านนั่งนานๆไม่ได้
ครับ
นะครับก็จะปวดแต่มาอยู่ที่นี่จะเบานะยายเนาะ
เบาจ้ะ
เบาจ้ะไม่ปวดเนาะ
ครับเบา
ครับผม ฝั่งต่างๆสามารถทุกสิ่งทุกอย่างก็ดีขึ้นนะพี่เนาะต้องใช้เวลาเนาะ
ครับดี ครับดีขึ้น
นะครับผมเนาะยายเนาะ
จ้ะ
จำได้เลยคุณยายมีลูก13คนสัมภาษณ์อยู่
จ้ะ
<laughs> จำได้ นะครับก็เดี๋ยวดีวันดีคืนนะพี่เนาะ
ครับ
นะครับเป็นไงครับพี่นะ happy นะพี่นะ
ครับ happy ครับเนี่ยยกนิ้ว ยกนิ้วยกนิ้ว
นิ้ว
happy
<laughs> ก็ตื่นกล้องกันนะครับผมนะอ่ะนะ
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
หูไม่ค่อยได้ยิน
หูไม่ค่อยได้ยินนะครับไม่เป็นไรครับยายนั่งอย่างนี้ก็โอเคนั่งสัมภาษณ์ได้ก็เปลี่ยนแปลงจากแรกแล้วเนาะ
ไม่เห็นรอยยิ้มแม่มาเป็นปีแล้วใช่ไหม
ครับ
นะครับผม
ก็ไม่เห็นรอยยิ้มมาเป็นปี
นะครับเรียกว่าลูกๆก็สบายใจเนาะ
ครับ
พอคุณแม่มีอาการดีขึ้นทานข้าวได้เยอะมากขึ้น
ครับ
นะครับพี่นะวันนี้ขอบคุณคุณยายนะ
จ้ะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับวันนี้
ยกมือ
<laughs> ครับผมขอบคุณครับ
ครับ